เมื่อกี้ลืมกด
วันนี้เราจะพาทุกคนไปเดินเขาดูเมืองฮ่องกงกันค่ะ ก่อนอื่นเราก็หาอะไรกินกันก่อนนะคะ และเราก็เลือกร้านมิสเตอร์ตินค่ะ ร้านนี้เป็นร้านบะหมี่นะคะ เราก็กินบะหมี่เกี๊ยวกุ้งค่ะ แล้วเพื่อนก็เป็นขนมจีบกุ้ง และอีกคนนึงก็เป็นก๋วยเตี๋ยวปลาน้ำซุปอร่อยมากทุกคน
ขอเพลง
ที่ร้านจะไม่มีน้ำเปล่าขายนะ เราจะต้องมาซื้อเซเว่นค่ะ จากนั้นเราก็เดินเจอแมวค่ะ วัฒนธรรมของเรานะคะ จะต้องจับแมวทุกตัวที่เจอ ต่อด้วยร้านกาแฟค่ะ เป็นร้าน Halfway Coffee นะคะ ร้าน taste ดีมากๆ เราเลือกที่จะนั่งข้างนอกนะคะ เพราะช่วงนี้อากาศดีมากๆ ไม่ร้อน หลังจากกินกาแฟเสร็จเราก็เลือกที่จะเดินเล่นเรื่อยๆค่ะ เจอห้างก็ต้องเข้าห้างก่อนนะคะ เพราะเพื่อนปวดขี้ ทีนี้เราแยกกันที่สถานีรถไฟนะคะ เราสองคนไปที่สถานีชื่อนี้เลยอ่านไม่ถูกค่ะทุกคน เดินไปสักพักนะคะ ตาม map เลยทุกคน แล้วเราก็เจอที่เดินเขาแล้วค่ะ ทางเดินง่ายมากๆเลยนะคะ แวะพักถ่ายรูปบ้างค่ะทุกคน เห็นไหมดูเส้นทางดิ มีบันไดตลอดทางเลยค่ะ ทีนี้เราร้อนแล้วขออนุญาตถอดเสื้อ
สวยมาก
แวะดูเพื่อนนิดนึง เอ็นดูเพื่อนมาก เพื่อนหอบแล้ว แต่ต้องขอบคุณเพื่อนจริงๆนะคะที่มาเดินเป็นเพื่อน
พักพักพัก
ระหว่างทางเราก็เจอศิลปินกำลังวาดตึกอยู่ค่ะ เจอเพื่อนมาหมาด้วยค่ะทุกคน
โอ้ยสวยมาก สวยมาก
เดินขึ้นเขามานะคะ เราพูดคำว่าสวยหลายรอบมากๆ เพราะมันสวยจริงๆ อยากให้ทุกคนลองมา ไว้นั่งพักเมาท์มอยกันแป๊บหนึ่งนะคะ ถึงเวลาเดินลงกันแล้วค่ะ ตอนเดินลงก็จะชิลๆนะคะ
เด็กญี่ปุ่น
ขากลับเราเลือกที่จะเดินกลับกันค่ะทุกคน ระหว่างทางนะคะ เราก็เจอร้านมือสองก็แวะกันนิดนึงนะคะ
ต่อด้วยร้านมือสองค่ะ
นี่เราแวะวัดค่ะ เจอแมววัดด้วยค่ะ วัฒนธรรมก็คืออะไรจับแมวค่ะ ขากลับเราก็แวะดูร้านต่างๆ เป็นร้านขายของฝาก อันนี้ก็จะเป็นร้านสะสมของนะคะ ซีดีตุ๊กตา เพื่อนบอกว่าเบียร์อันนี้อร่อยมากๆ เราก็เดินกลับนะคะ หาที่นั่งค่ะเพื่อพักกิน ตอนนี้หิวนะคะ ก็แวะมาเจอร้านซาลาเปา เราได้ซาลาเปาหมูแดงนะคะ 10 ดอลเพื่อนก็เลือกซื้อเบเกอรี่อีกที่นะคะ 10 ดอลเหมือนกัน เราเจอที่นั่งพักค่ะ ขอแวะกินก่อนนะ ใครบอกว่าผู้หญิงดู map ไม่เป็นนะคะ บอกเลยทริปนี้เราดู map ตลอดทางเลยค่ะทุกคน เดินไปเดินมาก็ถึงสถานีที่เราพักกันแล้วนะคะ ก็ขออาบน้ำพักผ่อนแป๊บหนึ่งนะคะ ตัดภาพมาที่ตอนกลางคืนเลยค่ะทุกคนเราก็ไปดื่มไป drink ค่ะอยู่ที่สถานีจิมซาจุยเหมือนเดิม หลังจากกินอะไรเสร็จแล้วนะคะ เราก็แยกย้ายค่ะ และแน่นอนอีก 15 นาทีสถานีรถไฟปิดค่ะ แต่ก็ทันเวลานะคะ ขออนุญาตไปนอนก่อนค่ะ